สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประวัตินักแสดงชายจากเกาหลีใต้ วีฮาจุน หรือมีชื่อจริงว่าวีฮยอนอี หรือที่คนส่วนใหญ่รู้จักเขาในเรื่อง Squid game วีฮาจุน เกิดเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม พ.ศ. 2534 ปัจจุบันเขาอายุ 30 ปี สูง 180 เซนติเมตร และเขามีกรุ๊ปเลือดบี วีฮาจุน จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยซองคยอน สาขาการละครและภาพยนตร์ วีฮาจุน เข้าสู่วงการบันเทิงครั้งแรกจากการแสดงภาพยนตร์สั้นเรื่อง Peace in Them ในปี พ.ศ. 2555 เขาได้เริ่มต้นเส้นทางการแสดงอย่างเป็นทางการเมื่อปี พ.ศ. 2558 กับภาพยนตร์เรื่อง Coin Locker Girl และในปีเดียวกัน เขายังปรากฏตัวในภาพยนตร์ร่วมทุนสร้างระหว่างเกาหลี ไต้หวัน ในเรื่อง Bad Guy Always Die เขาได้ร่วมแสดงกับนักแสดงรุ่นพี่สังกัดเดียวกันอย่างซนเยจิน ซึ่งภาพยนตร์แอคชั่นเรื่องนี้ได้ฉายในงานปูซาน อินเตอร์เนชั่นแนลฟิล์มเฟสติวัลครั้งที่ 20 อีกด้วย หลังจากที่เขาได้แสดงภาพยนตร์มา ก็ถึงเวลาที่เขาได้มาชิมลางการแสดงซีรีส์ โดยซีรีส์เรื่องแรกของเขาคือ Goodbye Mr. Black ในปี พ.ศ. 2559 และในปีต่อมา เขาได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วยบทบาท ยุนซึงโฮ จากซีรีส์โรแมนติกเรื่อง Something in the Rain หลังจากนั้นในปี พ.ศ. 2562 เขาก็มีผลงานซีรีส์เรื่อง Romance is a Bonus Book นอกจากเขาจะได้รับบทพระรองที่แสนดีครองใจแฟนๆไปแล้ว ขอบอกเลยว่าความจิ้มลิ้มและเคมีที่เข้ากันของเขากับอีจงซอก นักแสดงนำของเรื่องนั้นไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ และในปี พ.ศ. 2564 เขาได้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวจากการปรากฏตัวในบทสมทบซีรีส์ชื่อดังเรื่อง Squid Game ที่ทำให้เขาถูกกล่าวถึงเป็นอย่างมากไปทั่วโลก และทำให้ยอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมของเขาพุ่งทะยานสูงขึ้นหลายเท่าตัว ไม่เพียงเท่านั้น ผลงานภาพยนตร์ Midnight ที่เขาแสดงนำและออกฉายในปีเดียวกันนั้น ก็ยังเป็นผลงานที่พิสูจน์ความสามารถในการแสดงที่มีผู้คนกล่าวถึงอีกด้วยเช่นเดียวกัน และหลังจากที่เขาได้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในช่วงปลายปี พ.ศ.
2564 เขาก็ยังมีผลงานโดดเด่นอีก2เรื่องได้แก่ ภาพยนตร์แอคชั่นเรื่อง Shark The Beginning และซีรีส์เรื่อง Bad and Crazy ที่ทำให้ในปีนี้กลายเป็นปีที่พลิกชีวิตของเขาไปตลอดกาล และขึ้นแท่นกลายเป็นนักแสดงชายดาวรุ่งจากเกาหลีใต้ ที่มีผู้ให้ความสนใจเป็นอันดับต้นๆในรอบปีเลยทีเดียว ด้านชีวิตส่วนตัวในวัยเด็ก วีฮาจุนหลงใหลในเสียงเพลงและการเต้น ถึงขนาดรวมกลุ่มกับเพื่อนก่อตั้งชมรมขึ้นมา แต่น่าเสียดายที่พ่อแม่ของเขาไม่เห็นด้วย และเคยมีความขัดแย้งกันถึงขั้นที่วีฮาจุนตัดสินใจออกจากบ้าน แต่เมื่อทั้งสองฝ่ายพูดคุยกันได้ด้วยความเข้าใจ จนพ่อแม่เห็นถึงความตั้งใจจริงของเขา จึงสนับสนุนให้วีฮาจุนได้เดินตามความฝันอย่างเต็มที่ และกลายมาเป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จเช่นทุกวันนี้ และนี่เป็นประวัติเพียงส่วนหนึ่งของวีฮาจุนเท่านั้นนะคะ วีฮาจุนเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่มีความสามารถไม่น้อย การพัฒนาฝีมือทางการแสดงของเขาได้ส่งผลให้เขามีผลงานในรูปแบบที่หลากหลาย เป็นทั้งพระเอก พระรองที่แสนดี ถือเป็นแฟนหนุ่มในอุดมคติก็ว่าได้ หรือจะให้เป็นตัวร้าย เขาก็ทำออกมาได้ดีไม่แพ้กัน สุดท้ายนี้อยากจะฝากแฟนคลับของวีฮาจุน ติดตามผลงานต่างๆที่จะมีขึ้นในภายภาคหน้าด้วยนะคะ ท้ายที่สุดอยากจะฝากช่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ